สวัสดีค่ะ พี่พี่แม่แม่เพื่อนเพื่อนๆทาสแมวนะคะ จะทำยังไงดี มีคนเอาแมวใส่กระสอบปุ๋ยมาทิ้งหน้าบ้านอีกแล้ว สี่ตัวเลยทีนี้ สี่ตัวเลยค่ะ ทำไงดีเนาะ เอาไปปล่อยวัดหรือจะเลี้ยงเองดี ส้มทั้งคอกเลยค่ะ ทำไงดีคะ หลับกันหมดเลย เนี่ยเอาออกจากกระสอบมาแล้วก็หลับกันหมดเลย ทำไงดีเนาะ จะทำยังไงดีเนาะ โอ้ย เหนื่อยก็เลี้ยงกันต่อไป ทำยังไงได้เนาะ หรือจะไปปล่อยวัดดี จะไปวัดดีไหมคะลูก ดีไหมคะ?